อ่ะแล้วเรียบร้อยฮะแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันแค้นว่ะมันกดมันโกรธแค้นเราว่ะมันโกรธแค้นเราว่ะทุกคน เฮ้ยโอ้โหไม่โดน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 ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่มีไม่มีไม่จ่ายไม่จ่ายแล้วกูฉีก เฮ้ยโอ้โหไม่โดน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 ได้ไงวะเนี่ย โดนได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยยังยังยัง โอ้โหในที่สุดเราก็โดนสินะโอเคเดี๋ยวมาวนตรงนี้กันครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้ แล้วกูวางไปแม่มึงเลยไอสัตว์ ตามด้วยฉายไฟนะครับผม ตรงนี้ไม่มีแมสวนด้วย ชิบหายกูละ ชิบหายกูละอย่างนี้ชิบหายกูละ เอ้า